True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV จากครั้งที่แล้วเกมการแข่งขันก็ผ่านรอบที่ 4 ไปแล้วนะครับ โดยของรางวัลสะสมหนุ่มคริสเนี่ยก็มีหม้อหุงข้าว เงินรางวัล 5,000 บาท ทองคำหนัก 1 สลึง และทีวี LED 32 นิ้ว ส่วนหนุ่มสิงโตเนี่ยมีทองคำหนัก 1 สลึง เงินรางวัล 3,000 บาท ชุดลำโพงบลูทูธและล่าสุดกับเครื่องเล่นไมโครซีดีเดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังความรู้สึกแล้วมันกับการแข่งขันในรอบต่อไปกันเลยครับ
รบกวนขอยาดมด้วยครับ
พ่อได้มา เฮ้ยเอาอะไรมาเอาอะไรมา สิงโตทำกับพี่อย่างนี้ได้ไงอ่ะ มันพังแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เรา
ใช่
ไม่แต่เรา
มองการไกล
มันจะพังได้ยังไงนี่มันเปิดกันได้ขนาดนี้
เอาใหม่เราใหม่ให้
อ๋อ
มันคืออะไรเครื่องไมโครซีดี
อะไรวะ
ฟังนะ ซีดี ยังฟังอยู่เหรอ
ฟังนะฟัง
ฟัง ที่หอทีวียังไม่เปิดเลยเปิดไม่เป็น
นี่งงว่ะ
ต่อไปสิงโตหายเหนื่อยยัง
สิงโตอ่ะไม่รู้แต่เนี่ยอยู่ พี่โก้
ถ้าสิงโตหายเหนื่อยแล้วนะครับเราไปกันที่ The Random มา
โอ้ย
ถือว่าเกมในรอบนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะ เพราะเจอเกมหนักด้วยกันทั้งคู่เลย ซึ่งของรางวัลสะสมเนี่ยหนุ่มคริสเนี่ยก็รับทีวี LED 32 นิ้วไปได้ ส่วนหนุ่มสิงโตเนี่ยรับเครื่องเล่นไมโครซีดีไปละครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว The Random ทำงานเลยมา
เกม เกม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  แกะเปลือกฮาเฮและไม้แขวนโชค
ทำไมเขาทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
หิวเฮ้ออะไร
ถ้าทางเกมเนี้ยจะมีที่มาเนาะ
ถ้าถามว่ามีที่มาที่ไปไหมที่มามีแต่ไอ้ที่ไปแล้วไม่ได้อะไรเลยก็เยอะเยอะ เยอะแต่ถ้าถามพี่นะ
เชื่อโค้ชเสมอครับ
เชื่อโค้ชเสมอใช่ไหมแกะเปลือก พี่จะกลับมาชนะอีกครั้งกับเกมนี้พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
เลือกเลยแกะเปลือก
แกะเปลือกครับ
แกะเปลือกให้
เกมแกะเปลือกฮาเฮเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team แกะเปลือกสิ่งของให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
แล้วเก็บไว้
แกะเปลือกฮาเฮ
ครับผม
สิงโตพอไหมลูก พี่ดูเล็บหน่อยได้ไหม อือหือนี่เล็บคนเหรอลูก
ไม่ครับ
ทำไมมันกุดอย่างเงี้ย แต่ก็
พร้อมไหม
น่าจะทำได้
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับ
นี่ยังหอบอยู่เลย
แต่อันนี้ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะเขากินได้เลย
ไว้ สิงโตพอ <laughs> พร้อมนะ
พร้อมมากๆเลย
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
ดีหนึ่งแล้ว สอง
พี่สิงห์เร็วหน่อย
สาม สี่แล้ว หกเฮ้ยเร็วเร็วดีเวลาดี เวลาดี
30 วิ30 วิ
เฮ้ยสบาย
เร็วเร็วเร็วพี่สิงห์20 วิ คว้าไอ้กล่องโง่มันก็ได้
ไปเลย
ไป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 
อะไรก็ได้หยิบมาหยิบมา
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไว้ใช้ได้เลยครับ tag team คู่นี้ช่วยกันแกะเปลือกจนสำเร็จ จากนั้นเนี่ยพอเข้าห้องสมบัติเนี่ยหนุ่มสิงโตไม่คิดอะไรมากอุ้มไมโครเวฟออกมาเลยล่ะครับ
เฮ้ย
เอานี่ตู้เย็นไหมเนี่ย
ไป มันจะไปแช่อะไรได้ตู้เย็นนะฮะ ไมโครเวฟ
อ๋อ
เฮ้ยโอเคเลยสิงโตพี่ภูมิใจในตัวสิงโตมากสิงโตแกะได้ประมาณกี่อันอะ2 อันหรือ3 อันอะ
พี่ดูเล็บผม
โอเคโอเคถือว่าใช้ได้
และน้องสิงโตนะครับรับไปเลยครับไมโครเวฟ
เอ๊
ต่อไปจะเป็นเกมไม้แขวนโชค
พี่บอกเลยว่า 99% คือตาย
แต่พี่เคยเล่นแล้วพี่เคยทำได้นะคริส
เดี๋ยวผมคุมเองครับเกมนี้
หนึ่งอัน
คุมนะ
ครับ
ไปเลยไม้แขวนโชค
เกมไม้แขวนโชค เกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันโยนไม้แขวนเสื้อให้แขวนที่ราวจนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
ไม้แขวนโช
ไม้แขวนโช
ค
ค5 อันนะครับผมพร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับ
คริสพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสนแท็ก
Tag Team
3, 2, 1, go!
หนึ่ง โอ้ สองเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สอง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ดูหน้าผมนะ
ตัวยาวอ่ะ
เออยากจังเลยอ่ะ
ตู้เย็นไงตู้เย็นไงตู้เย็น
ไอ้นี่ตู้เย็นนี่เอาตู้เย็นนี่ตู้เย็นนี่
เวลาเหลือเยอะ
เหลือ
เวลาเหลือเยอะมาก
เอาวางไว้นี่ก่อนเอาตู้เย็นอันใหญ่ก่อน
โอ้โห
เวลาเหลือเยอะมาก
เอาตู้เย็นใหญ่มาก่อนเร็วไปลากมาตู้เย็นใหญ่ตู้เย็นอันใหญ่ลากมา
เอามารอ ขวางประตูไม่ให้ประตูปิด20 วิ
ลากมา ลากมา ออกมาออกมาทัน20 วิ มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังนี่มาข้างหลังดึง
เร็ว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 
โอเค
โอเคโอเค
ว้ายนี่เร็วยิ่งกว่า CG นะครับแหม tag team คู่นี้ใช้เวลาโยนไม้แขวนเสื้อ 5 อันไปแค่ 12 วินาที จากนั้นเนี่ย พอเวลาเหลือเยอะหนุ่มคริสเนี่ยก็ลองหมุนตู้ทองดู แต่ไม่ออก เลยจะเปลี่ยนไปเอาตู้เย็นเล็กแทนแต่สุดท้ายกลับเปลี่ยนใจลากตู้เย็นขนาดใหญ่ออกมาแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเอาต้องโชว์ด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราได้อะไรมาใช่ไหมตอนแรกเอาเล็กมาแต่เปลี่ยนใจเพราะ
ครับ ครับผม รู้สึกว่าเวลามันเหลือ
เวลาเหลือเยอะมาก
ใช่
เนี่ยมันเอาความดีเข้าตัวเองเลย
โอ้พี่โก้
รู้สึกว่าเวลามันเหลือตอนแรกเฮ้ยเวลาเหลือ30 วิคิดตู้เย็นใหญ่ไม่เอาพี่อันเล็กอันเล็กอันเล็ก อันเล็ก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 แล้วกันพอออกมาเสร็จปุ๊บหันมามันเหลือ 20 กว่าวินะเอาวางก่อนแล้วไปเอาใหม่โอเคพี่โอเค
เวลาเยอะ
แล้วไงพอออกมานอกอันเก่ามันเล็ก
เออ
เวลาเหลือเยอะ
เวลาเยอะ
หันโลโก้ด้วยตู้เย็นแต่ตู้เย็นที่คิดได้ไปคืออันนี้แหละยินดีด้วยค่ะ
เย้
เหมือนผ่านมาหลายครั้งแล้วที่มีคน
นี่แหละ
ดูมีสกอตเทป
พยายามจะยกมัน
แต่มันยังใช้ได้อยู่คิดโอเคตอน
ปิดด้วย
อ่ะ
นี้เกมยังต่อเนื่อง
ยังไม่มีใครพ่ายแพ้หรือเพลี่ยงพล้ำ
ใช่
เกมที่ 6กำลังจะเริ่มขึ้นมาลุ้นกันที่ The Random
เห็นสองหนุ่มคุยเล่นมึนๆงงๆแบบนี้ แต่ก็สามารถผ่านครึ่งทางไปได้แล้วนะจ๊ะ ซึ่งของรางวัลสะสมในรอบที่ 5 นี้หนุ่มคริสเนี่ยก็รับตู้เย็นขนาด 6.8 คิวไปได้ ส่วนหนุ่มสิงโตเนี่ยรับไมโครเวฟไปล่ะครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
ทุกครั้งที่น้องมันเลือกเกม
ใจแย่ทันที
ผมก็จะเหนื่อย
ปามปาม
ปาม
เก ม
ซ้าย
ปามปาม
น็อตพิฆาตและโดดโป่งแตก
ดูเสียงโดดโป่ง
เราพิฆาต
ถ้าถามพี่นะพี่อยากแก้แค้นน็อตพิฆาตพี่ไม่อยากแก้แค้นโดดโป่งแตก
เราพิฆาตคืออะไรเหรอครับ
น็อตพิฆาตคือ
น็อตพิฆาตมันจะเป็น
โทษพี่
มันจะมีน็อตแล้วเราไขน็อตออกอะ
ให้ออกให้หมด
กรึบกรึบกรึบเงี้ย
แต่ถ้าเราสูงเราโดดโป่งแตกก็ได้นะ
พี่ทีมผม
น็อตพิฆาต
ก็นั่นแหละตัวโป่งแตกกูไม่เอา
มันส่งประมาณไหนพี่แบบว่าปั้นบาสเลยเหรอ
ก็ต้องโดดอ่ะก็
ไม่ ต้องโดดไปถึงอ่ะ
ต้อง เอาว่าพี่โดดไม่ถึงอ่ะดูนะดูพี่โดดนะพี่โดดอย่างเงี้ยเนี่ย พี่โดดไม่ถึงอ่ะ
คิด เราเล่นบาสด้วยกันทั้งคู่
2 เมตรอ่ะแล้วแต่น้องเลย
โอ้ยทำไมเลือกตาตัวเองเลือกแล้วเลือกยากจังเลยอ่ะ
ไม่ยากหรอกแต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะเลือกโดดโป่งแตกเหมือนกันแหละ
ดูแววตามันดิดูแววตามันดิ
ไม่เชื่อนะ
อ้าว
ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะเลือกโดดโป่งแตกเหมือนกันแหละ
แหล่งศึกษาลมเย็นเย็นริมสายชน เราทุกคนรักหยุดเฮ้ยมันเพลงธรรมศาสตร์นี่หว่า
ไม่ใช่ ผม ของเราเกียรติคุณเราภูมิใจในนามนี้
เราภูมิใจในนามนี้ 2 2 ตึง อ๋อเชียร์เลยเชียร์เลยเชียร์เลย
โดดโป่งแตกโดดโป่งแตกโดดโป่งแตก
นั่นไง
โดดโป่งแตก
โอเค โดดโป่งแตกมา
โดดโป่งแตกครับผม
เกมโดดโป่งแตก เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team กระโดดทิ่มลูกโป่งให้แตกจนครบ ตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
โดดโป่งแตก
เกมนี้บอกเลยทีมผมได้เปรียบ
ยังไงพี่
ตั้งแต่โค้ชผมแล้วได้เปรียบ
นี่โค้ชโกะโค้ชโกะ
ได้เปรียบสุด
เดี๋ยวแต่ดูเดี๋ยวดูนะเวลาที่เขาจนมุมอ่ะเขาจะไปทำวิถีทางทุกทางแล้วได้ขึ้นมาเอาเดี๋ยวดู
ๆ
เขาจะทำหมดอ่ะ
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ
ไปประจำที่เชิญเลยครับ
พร้อมไหมคริส
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน Tag Team
Tag
3, 2, 1, go!
เร็ว โอ้ย
โหชิวเลย
ชิว
หัวต้องหัวต้อง หัวต้อง หัวต้อง เล็งด้วยเล็งด้วยเล็ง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 ก่อนโอเค เล็งเล็งคริสเล็งหน่อย โอเค
30 วิเร็ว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 
เวลาผ่านไปแล้ว30 วินาที
หัวต้องหัวต้อง
หัวต้องคริส เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
โอเค โอเค โอเค
15 วิ12 11
คริส
10
โอเค
6 เร็วเร็วเร็ว 4 3 2 1
ไปกัน
เฮ้ย
โชว์ไม่ทันครับ tag team คู่นี้ไม่สามารถโดดโป่งแตกได้สำเร็จ ซึ่งจากภาพพี่โกะก็ช่วยอย่างสุดความสามารถแล้วนะฮะอ้าวยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับหนุ่มคริสด้วยนะครับ
โอเคลูก คริส
ผมบอกคุณแล้วไง
โดดโป่งแตก
ผมเตือนคุณแล้วไง คุณเคยฟังโค้ชบ้างไหม ผมถามว่าคุณมีโค้ชเพื่ออะไร คุณตอบผมเลยคุณเก๊
มีโค้ชเพื่ออะไร
ผมเตือนคุณแล้วว่าอย่านะอย่านะ เห็นเหวมันลึกอยากจะลองว่าความลึกมันแค่ไหน แล้วคุณโดดลงเหวมาทำไม คุณตอบผมสิ ผมบอกคุณใช่ไหมว่าอย่านะอย่านะ
แต่ก็ทำไม่ได้เยอะนะ อ่ะถือว่าคริส game over ไปก่อน ตอนนี้ของรางวัลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยที่สะสมกันมายังเป็นส่วนกลางอยู่นะยังไม่เป็นของสิงโตนะ
คือไม่เชื่อโค้ชไง
อ่ะมา
แต่ไม่เป็นไร
ลองดูว่าสิงโตจะทำได้ไหมในน็อตพิฆาต
เกมน็อตพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันหมุนน็อตออกให้หมดตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
น็อตพิฆาต
น็อตพิฆาต อ่ะพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ประจำที่จุดสตาร์ทครับ
ไป ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
มาเลย ไขออกมาก่อนไข
โตทีเดียวเลยไขแล้วเราลูดทีเดียว
ให้มันคลายก่อน ไขมันคลายก่อนถูกต้องมาตรงนี้บ้างมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาปั่นเลยปุ๊บ
พี่บอกเฮ้ยอันนี้เซียนว่ะ เร็วเร็วเร็ว3 อันอีก3 อัน พี่สิงห์เร็ว เร็ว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 
โอ้ย
แหมโยนเกมไปให้กับคนที่ไม่เคยเล่นก็เรียบร้อยสิจ๊ะเพราะสาวเฟิร์นเนี่ยเธอดันไม่เคยมีประสบการณ์กับเกมน็อตพิฆาตมาก่อนจึงทำให้สุดท้ายใน tag team คนนี้ต้องตกรอบตามไปด้วยล่ะครับ
ไม่เป็นไรนะสิงโตนะ พี่ทำเต็มที่แล้ว นิ้วก้อยพี่ซ้นนะ แต่พี่ก็สู้ต่อ พี่ไม่ยอมแพ้
อะไรเนี่ย
เล่นเล่นไปเรื่อย
เอาละครับวันนี้นะครับผมเราต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะครับเพราะว่าน้องคริสนะครับได้นำหม้อหุงข้าวออกมาเงินสด 5,000 บาทออกมานะครับสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงทีวี
ค่ะ
LED 32 นิ้วและตู้เย็น 6.8 คิว
ส่วนสิงโต
ส่วนน้องสิงโตนะครับได้นำสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงนะครับเงินสด 3,000 บาทนะครับผมชุดลำโพงบลูทูธนะครับ ไมโครซีดีนะครับแล้วก็ไมโครเวฟออกมา
แล้วไง
ของทั้งหมดนะครับเป็นของเราเพราะทั้งคู่ game over
ไม่เอาอยากเอากลับสักอัน
เอาวันนี้นะครับขอบคุณน้องคริสและน้องสิงโตมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เสียดายมาก
ถือว่าน่าเสียดายเหลือเกินที่ทั้งสองหนุ่มคริสและสิงโตเนี่ยต้องทิ้งของรางวัลทั้งหมดไว้ที่นี่นะจ๊ะยังไงไว้ฟิตซ้อมโดดซ้อมหมุนแล้วกลับมาสนุกกันใหม่ครั้งหน้าครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
ถ้าพร้อมแล้วนะครับคู่ต่อไปมาเล
มา
ย
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
TAG team คู่ต่อไปหาปวดยกกำลังสองแน่นอนเมื่ออาชัยกลมคลิกต้องเจอกับอาร์ตี้ธนชัดการแข่งขันจะอยู่รุงตุงนังขนาดไหนไปสนุกพร้อมกันเลยครับ
อาร์ตี้ อาร์ตี้และ โอ้ย อาร์ตี้และอาไท
ครับ สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับ
วันนี้อามาสองคนเลย
มาสองอาเลย
ครับ
อาร์ตี้และอาไทย
อาร์ตี้กับอาไทย
ครับผม
อันนี้คนนี้ยังไม่แปลกใจคนนี้เนี่ย
อะไรอะ
พี่ก็เห็นอยู่บ่อยๆในอินเทอร์เน็ต
ที่ ยังไงอะ
น้ำยาปลูกหนวดของเรานะครับผม สูตรนี้ใช้เซรั่มในการ
อยากรู้
เพิ่ม
ไม่ใช่
ทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้ทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้คะคุณ
มันเป็นอยู่แล้วครับแต่แค่ว่าเราโกนออก
อ๋อแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าอยากไว้หนวดอยากให้
อ๋อใช่ ว่าง <laughs> อ้าว ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
ได้แต่ว่ามันก็คง มันไม่ได้ฮาแต่มันได้น่าเห็นใจ
อ๋อสงสาร
มันได้น่าเห็นใจ
แต่พี่ไว้หนวดแล้วหล่อนะหล่อมากหล่อมากครับผม
นะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
อะไรอยู่ดีไปชมเขา
ชมไม่ใช่ไม่มีอะไร
ชมไม่ได้เพราะคุณสองคนวันนี้จะมาเป็นคู่แข่งกัน
คู่แข่ง
อ้าวเหรอ
ฟาดฟันกันแล้วก็แย่งชิงของรางวัล
เป็นคู่แข่งกัน
แข่งกัน
กัน
วันนี้มารายการเราอยากได้อะไรติดไม้ติดมือข้าวของเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าจะเป็นอะไรเยอะแยะมากมาย
ได้เลยครับ ผมอยากได้มาเป็นพิธีกรประจำรายการนี้ครับ
มัน
พี่
หาเรื่อง
ครับผม
จะบอกว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะยากที่สุด
ยากที่สุด
เพราะฉะนั้นวันนี้อาไทยตกแล้ว
โต อยากได้ของข้างในอยากได้ของข้างในครับผม
พี่โก้เขาผอมแล้วนะเมื่อไหร่คุณจะผอม
ไม่มันอยู่ในช่วงโต
ถูกต้อง
ไม่ใช่มันอยู่ในช่วงนี่แหละ
อายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ไม่ 15ครับ
15อีก5 ปีอีก5
กิน
ปี
โตเกียว10 อันโตเกียวไส้หวานนะต้อง10 อัน
เห็นแล้วไม่ห้าม
ห้ามทำไมกิน20นะ
เป็นเยอะขนาดนั้นเหรอ
เห็นเขา
เล่นใหญ่มากเลย
ง่วงๆกำลังง่วงๆแล้วคุณอ่ะทำไมคุณ
ครับ
ไม่คิดจะ อะไรบ้างเลยเหรอชีวิต
รับประทาน
ไม่คิดจะรับประทานอะไรบ้างเลยเหรอคะ
ไม่ รับประทานแล้วครับแต่มันไม่อ้วนให้ผมครับ
เขาเป็นคนเหมือนกับเมตาบอลิซึมดีนะ
คือข้างในเนี่ยพยาธิเยอะ
เผาผลาญดี
<laughs> กิน
คือ
ไม่ใช่
พยาธิลอยเลยที่ไหนมากิน
มาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว โอ้โหคุณนี่เป็นคนใส่ใจแม้กระทั่งพยาธิ
พยาธิ
สุดยอดมากเลยครับผม
เดี๋ยวไปดูในห้องเก็บของของเราในห้องสมบัติว่าอยากได้อะไรกลับบ้านพร้อมแล้วเปิดเลย
ได้ครับ โอ้โห เยอะมาก
คลังสมบัติดีกว่าเรียกได้ว่าโกดังเก็บสมบัติ
โอ้โห
อันนี้เป็นที่ปั่น
ทุก
อันนี้เอาได้หมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เอาไว้ทำได้หมดเลยขนมเค้กอันนี้ขนมเค้ก
ใช่เอาได้หมดเลย อะไรนะขนมเค้ก
แล้วนี่อาไทยช่วงหน้าหนาวอันนี้นี่อย่าลืมนี่ชุดเครื่องนอนโตโต้
ทำขนมเค้ก นี่ผมสบายไม่มีหนาวเลย
ถ้า มันแน่นอนอุ่น
อุ่นเลย
นะฮะมีปลอกหมอนมีอะไรในนั้นครบเลย
ใช
ครบเซตเลยนะครับผม
่มีครบเลย แล้วก็ข้างหลัง
ครับ
ด้านหลังนี้เป็นชุดเครื่องครัวเหมาะ
นะฮะ
โอ้
มากคุณอาเต้
ครับพี่
คุณเอากลับไปไว้ที่บ้านได้
อ๋อ
ให้แม่คุณทำกับข้าวให้กินชุดเครื่องครัวสแตนเลสสตีลและ non-stick จากซีเกิล
อันนี้แบบว่าดีมาก
นี่ สุดยอดแข็งแรงแข็งแรง
อันนี้ไปไว้ในปั๊ม
เอาไว้ที่ปั๊ม
ทำไมฮะ
ไว้ในปั๊มเวลาลูกค้า
เวลาคน
คนมาเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
ครับ
หิวน้ำจังเลย
กดชงกาแฟ
อ๋อกดกินเลย
ก็เคยเห็นตามปั๊มเขาก็ให้ขวดน้ำกลับมานะ
ชงอะไรกินได้
ไม
เวลาเติมน้ำมั่น
อันนี้ให้กิน
อ๋อเป็นกินเลย
ให้กินเลย
สายความสัมพันธ์กันลงมา
กินเลย แล้วขวดน้ำเนี่ย
ใช่
คุยกัน
บางทีไม่ได้กินไงอยู่ในรถกิ้งหลุนๆอยู่อย่างนั้น
แล้วทิ้ง
ใช่
บางทีไหลมาคันเร่งไม่ได้
ตายอีก
อ๋อตาย
โดนเลย
ข้างหลังก็ยังมีสร้อยคอทองคำมีทีวี
แต่ถ้าอยากได้มอเตอร์ไซค์
เยอะมากเยอะมาก
ทำยังไง
ครับ
กุญแจเห็นไหมฮะสามพวงอยู่ตรงแดงดำไอ้ขาวดำเนี่ย
สุ่มมา
ตรงนู้นนะ
ขาวแดง
ขาวแดง
มีสามพวงเนี่ยมีอันนี้คันหนึ่งอันนู้นสองคันแต่เราไม่ได้บอกว่าพวงไหนขายคันไหน
ครับ
ยังไม่รู้ต้องมาสุ่มเอา
อ๋อ ก็ต้องไขเสร็จแล้วค่อยเอาออกไป
ในนี้ก็จะมีค่านะอาที่
ครับ
อะไรนักหนาเนี่ย
ผมอยากรู้อะเดินตัวไงโอเคพี่
นี่สิ มันเดินเกะกะเดินเหมือนอยู่ในปั๊มน้ำมันบ้านมันอะ อย่างนี้อาที่
สบายสบายทำตัวสบายสบาย
ครับ
เวลากดเนี่ยอันนี้จะเป็นรหัส4ตัว
ครับ
จะ1 4ตัวหรือ5 4ตัวหรือ8 4ตัวแล้วกด enter
ครับ
Enter คือตัว A นะคะ
ตัว A นะมีบางคน
ยังไง
กดกดแล้วมากดตรงนี้
อ๋อมันไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่รู้เขาไม่รู้เขานึกว่าไม่ใช่แต่จริงๆแล้วมันไม่ตาม
ไม่ได้ครับ
ต้อง
ให้ไม่เก๋ๆสร้อยคอก็ยังมีถ้ามุดตาดีก็มา
กดตัว A กดตัว A
เนี่ยมันก็จะมีแบบรหัสตัว3ตัวตรงกันแล้วก็ดึงออกมาก็มันก็จะได้
นั่นกันได้ ลากตู้เย็นมาเลยเชื่อพี่
อ๋อฮะ
ได้พี่
ได้เลยเดี๋ยว
กล่องสิ้นคิด
ได้
ได้เหรอ
อันนี้มันมีกล่องสิ้นคิด
คืออะไรฮะ
เหลือ3วินาทีก็มาดึงออกไป ข้างในนี้ก็จะมีของมีค่ามีตัวช่วยมีอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ อ๋อครับ
มันไม่แน่ตะชูพ่ออยู่นี่ก็ได้
ตาชูอยู่นี่ฮะ
ตาชู
ถึงว่าไม่เข้าบ้านหลายวันแล้วเนี่ย
ตาชู
พ่อที่ตะชู
ตาบอก
ครับผม
มา
พ่อ ของอาไทยชื่อตาชู
มีโปรโมทพ่อออกรายการด้วย
ตาชูคาซอย เคยฟังซีดีตาชูยัง
เคย
โอ้ยตาชูทำเทปทำเองนะทำเองฟังเอง
โอ้ย ทำแต่เพลง
เอาเงินลูกไปทำด้วยนั่งสารมากเลย
ผมว่าเราเอาเรื่องในรายการดีกว่า เดี๋ยวพูดไป มันตะเตือนไต
มันจะตึงไต
เตือนตาย
ตะเตือนไต
โอเคก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันเราต้องแบ่งฟากแบ่งทีมต่อสู้กันแล้วก็คุณสองคนจะมีสิทธิ์เลือกตัวช่วยผู้ช่วยของคนที่เป็น
ครับ เลือกทีม
ผู้ช่วย
คนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่คุณ ใครเป็นคนเลือกก่อน อาไทยก่อนไหมเพราะว่าอา
เอาไงดีฮะ
ผมให้น้องก่อนก็ได้
ไทยเป็นน้อง
ผมเลือกก่อนเลยผมเลือกพี่โก้ครับ
ดีมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าที่ผมดูรายการมาเนี่ยสถิติคนที่ชนะเนี่ยส่วนมากจะอยู่กับพี่โก้
เฮ้ย
เนี่ย
อะไร
จริงๆคนส่วนมากนี่จะอยู่ที่พี่โก้
ตายแล้วแมว
ใครอยู่กับพี่โก้นี่มีแต่ชนะตลอด
อะไร อย่าพูดนะ
เฮ้ยผมเปลี่ยนฝั่งอยู่พี่เบิร์นดีกว่า
อะไร
เปลี่ยนฝั่งแล้ว
มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไร พี่เขิน
เขินไปอยู่กับพี่โก้แหละดีแล้ว
อยู่กับพี่โก้อยู่กับพี่โก้อยู่กับพี่โก้ครับผม
อ้าวผมก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยดิ
อ้าวคุณไม่มีสิทธิ์เรื่องแต่คุณเกิดมาแล้วคุณอาร์ตี้
โอเคครับ
เราจะเริ่มใครก่อนดีคู่อาไทยกับพี่โก้ก่อนไหม
ได้
อาไทยกับพี่โก้ก่อนเนาะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่จุดเดอะแรนดอมครับ
โอเค
มาหมดเวลาซะแล้วนะฮะ ไว้ครั้งหน้ามาสนุกกับเกมในรอบที่ 1 ของอาชัยและอาร์ตี้กันต่อใน 60 วิพิชิตแสน tag team
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve UHD TV ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่โก้อยู่ข้างบนเลย
นี
พี่โก้จะได้ไม่เหนื่อยไงห่วงพี่โก้เสมอกลัวพี่
่ โอ้โห
เฮ้ยพี่เฟิร์นไปอยู่ฝั่งพี่เฟิร์น
ดี
เหลืออีก 30 วินาที
อันเดียว
พี่รู้ไหมตอนที่หนูเห็นมันแบกอะไรเขียวๆออกมา ขาหนูมันอ่อนจนไม่รู้จะพูดยังไงอะ